Social Media Detox คืออะไรนะคะ ก็คือ Social Media Detox เนี่ยก็คือวิธีการรักษาการเสพติดการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะ ซึ่งก็คือการเว้นระยะห่างในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือว่าใช้ โซเชียลมีเดียผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือว่าดูโทรศัพท์มือถือ นานๆเป็นเวลานานๆอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้ระยะเวลาในการนานๆในการดูอะไรเงี้ยค่ะ หรือเสพสื่อมากเกินไปใน วิธีการที่จะแบบ ลดหรือว่าดีท็อกนะคะ การเสพสื่อมากเกินไปค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ อะไรที่มันมากเกินไปอะมันไม่เคยส่งผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจ มันทำให้เราอาจจะไม่รู้ว่าณตอนที่เราเสพสื่อเนี่ยเราอาจจะเกิดภาวะเครียดทำให้เรานอนไม่หลับทำให้จิตใจเรากระสับกระส่ายหรือกระวนกระวายอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นการดูบ่อยๆซ้ำๆนานๆมันกลายเป็นการเสพติดไปแล้ว ถ้าเราไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเงี้ยเราอาจจะทำกิจกรรมอะไรไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันทำให้เกิดภาวะเครียดฉะนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีกันว่าเราจะแก้ไข ภาวะเสพติดโซเชียลได้ยังไงโดยการดีท็อกค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้ว่าเราจะใช้วิธีการอะไรในการดีท็อกนะคะ เรามาดูกันว่าสัญญาณอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราเกิดอาการโซเชียลมีเดียหรือการเสพติดสื่อสังคมออนไลน์กันแล้วบ้างค่ะค่ะ สัญญาณแรกเลยเนี่ยค่ะก็คือจดจ่ออยู่กับโซเชียลมีเดียหรือว่าอยู่กับสื่อใดสื่อหนึ่งในสังคมออนไลน์เนี่ยค่ะ ตลอดเวลาถ้าเราสังเกตคืออยู่ตลอดเวลาวางแป๊บเดียวเดี๋ยวหยิบขึ้นมาอีกแล้ววางแป๊บเดียวหยิบขึ้นมาดูอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะหรือใช้เวลาในเวลานานในการที่จะดูโซเชียลมีเดียตรงนั้นค่ะสัญญาณที่2นะคะแน่นอนค่ะสไลด์มากถือโทรศัพท์ปวดนิ้วปวดมือปวดคอปวดหลังที่สำคัญปวดตาแล้วก็มีอาการเบลอหรือว่ามึนงงชั่วขณะค่ะ สิ่งที่อยู่ในโซเชียลหรือว่าข่าวสารที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยค่ะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของคุณนี่คือสัญญาณที่3ค่ะสัญญาณที่4นะคะสำคัญอีกเหมือนกันคุณมักจะเอาตัวเองเนี่ยค่ะไปเปรียบเทียบกับคนหรือบุคคลหรืออินฟลูเอนเซอร์ในสื่อโซเชียลนะคะว่าตัวเองเนี่ย ทำไมไม่ได้เหมือนเขาทำไมไม่ดีเหมือนเขาทำไมไม่มีเหมือนเขาทั้งที่ พื้นเพมาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะสัญญาณสุดท้ายเลยก็คือปัญหาด้านการนอนไม่หลับค่ะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างร้ายแรงเลยค่ะ ค่ะเมื่อคุณเจอสัญญาณนี้ไม่ต้องเจอทั้งหมดก็ได้นะคะ3ใน2 2ใน3หรือ3ใน5อะไรเงี้ยค่ะ ก็มาทำวิธีการนี้ดีกว่าค่ะ Social Media Detox กันนะคะอันดับแรกนะคะง่ายสุดก็คือการตั้งตารางในการใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าในการดูโซเชียลมีเดียนะคะอย่างสมมุติว่าบางคนเนี่ยค่ะคือติดมากเลยต้องดูตลอดเวลาก็อ่ะโอเคเช้าคุณต้องดูเงี้ยดูแค่ถึงแบบครึ่งชั่วโมงหรือ15นาทีพยายามสไลด์ให้มันไวนิดนึงเสพให้มันไวนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เวลา15นาทีในการดูนะคะตอนพักเที่ยงทานข้าวเสร็จก็ดูก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ช่วงเย็นอะไรเงี้ยค่ะก็ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ก็คือเซตตารางในการใช้สมาร์ทโฟนในการใช้สื่อ สื่อโซเชียลหรือการดูโซเชียลมีเดียค่ะ 2นะคะ ปิดการแจ้งเตือนนะคะ หมายความว่าอันไหนที่มันไม่สำคัญจริงๆ หรือว่าไม่ใช่เร่งด่วนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ในแอปพลิเคชันไหนก็ตามเนี่ยค่ะ ก็คือปิดสัญญาณมันไปบ้าง ไม่ต้องให้ <coughs> มัน alert ขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องให้ alert ขึ้นมา ก็คือปิดสัญญาณหรือว่าให้เตือนน้อยลงค่ะ 3นะคะ หากิจกรรมหรือว่างานอดิเรกอื่นๆทำบ้าง เช่นอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ทำอาหาร หรืออะไรก็ตามที่เราชอบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานคราฟต์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ หากิจกรรมที่พยายามไม่ใช้โซเชียลหรือไม่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ เวลาที่เราว่างอะไรเงี้ยค่ะ ออกไปพักผ่อนข้างนอกนะคะ ก็คือไปเที่ยวชมธรรมชาติดูกิจกรรมหรือทำกิจกรรมที่นอกสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ ชื่นชมธรรมชาติออกท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะช่วยให้เราห่างจากโซเชียลมีเดียค่ะ ข้อสุดท้ายสำคัญสุดๆก็คือ งดเล่นสมาร์ทโฟนก่อนนอนค่ะ งดดูโซเชียลมีเดียก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ไม่กระตุ้นอารมณ์เราไม่กระตุ้นภาวะจิตใจเราทำให้เราสงบ จิตใจเราสงบแล้วก็สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าใครลองทำแล้วนะคะ ลองทำเรื่องของโซเชียลมีเดียดีท็อกแล้วอะค่ะ ในข้อต่างๆที่ปาบอกไปเนี่ย หรือว่ามีนอกเหนือหรือมากกว่านั้นเนี่ยค่ะ เราทำแล้วยังไม่เกิด ยังมีความรู้สึกว่าตัวเอง ยังติดสื่ออยู่ ยังติดโซเชียลมีเดียอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีภาวะหดหู่ มีภาวะซึมเศร้า หรือว่ารู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ให้ลองปรึกษาจิตแพทย์ดูนะคะ หรือว่าถ้าเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษา หรือว่านักเรียนนักศึกษามหาลัยอะค่ะ เขาจะมีครูฝ่ายแนะนำอะค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่อะจะเป็นอาจารย์ที่เรียนจิตแพทย์มาอยู่แล้วนะคะ พวกนี้ค่ะ ลองหาคำแนะนำหรือว่าลองไปคุยหรือปรึกษาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่เกิดภาวะที่มันดาวลงไปหนักกว่าเดิมนะคะ ก็ลองสำรวจตัวเองดูแล้วกันว่าถ้าใช้วิธีการพวกนี้แล้วยังไม่ได้ผลเนี่ย ก็ปรึกษาจิตแพทย์จะดีที่สุดค่ะ ก็ถ้าอยากให้เราไขข้อสงสัยใดๆ หรือว่ามีข้อสงสัยหรือมีอะไรเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์กันมาข้างใต้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณอยากรู้ เรื่องที่คุณสงสัย หรือเรื่องที่เราคุยกันมาแล้ว แล้วอยากได้เนื้อหาเพิ่มเติมอะไรอะค่ะ แจ้งทางทีมงานหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ จริงๆเราก็เปิดโอกาสให้คุณคอมเมนต์นะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงนะ อะไรเงี้ยนะคะ ช่วยเราแชร์ทุกช่องทางกดลิงก์กด Subscribe นะคะ ในทุกช่องทางของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ LINE OA นะคะ LINE Official เนี่ยค่ะ TikTok YouTube นะคะ ทุกสื่อที่เรามีเช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญคือ ของเราอะนะคะ เป็นสื่อที่มีสาระนะคะ กดแจ้งเตือนไว้สักนิดก็ดีนะคะ อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง drop แจ้งเตือนลงไปนะคะ แจ้งเตือนของเราไว้เพราะว่าทุกข้อสงสัยที่คุณอยากรู้เราจะไขให้คุณค่ะ